ส่วงทันทีเลยค่ะ สวัสดีค่ะ พี่น้องคะ มื้อนี้ก็มาพบกับเล็กซ่าพาจ๊วดคือเก่านะคะ มื้อนี้พาพี่พาน้องมานั่งกินทางริมโขง อากาศเย็นๆ ค่ะพี่น้องคะ มื้อนี้ลมพัดวีวีค่ะพี่น้อง อากาศเย็นๆ เนาะค่ะ และแนวแก้แนวส่วงค่ะ มาสู่พี่สู่น้องนะคะ มื้อนี้ก็คือยำหมากม่วงค่ะพี่น้อง ยำหมากม่วงเผ็ดๆ ค่ะ ยำหมากม่วงเผ็ดๆ มาสู่พี่สู่น้องกิน แก้ส่วงยามแลงเนาะค่ะพี่น้องคะ น้ำลายแตกค่ะ ยำเองนะจ๊ะพี่น้องจ้า มาจ้ะ แซ่บๆ กับเล็กค่ะพี่น้องคะ ปลาแดกตวงค่ะ กันเลยค่ะพี่น้องคะ ปลาแดกค่ะ ปลาแดกน้อย ส่วงทันทีเลยค่ะ ปลาแดกปลาน้ำโขงค่ะพี่น้องคะ นะคะ ปลาแดก ส่วงค่ะ มีแฮงยาวๆ ปลาแดกนัวคักนัวแน่ค่ะพี่น้องคะ อากาศมื้อนี้อากาศร้อนค่ะพี่น้อง ฝนบ่ตก ร้อนอ้าวแฮงค่ะ หาแนวแก้ส่วงๆ ก่อนนะ เล็กว่า ปลาแดกน้อย ปลาแดกตอนน้อยค่ะพี่น้องคะ ปลาแดกตอนน้อย หอมค่ะ ปลาแดกกับปลาแดกปลาน้ำโขงอันบ้านเล็กเนี่ยจ้ะพี่น้องจ้า ช่วงนี้น้ำขึ้นเนาะค่ะ น้ำขึ้นน้ำโขงกะซีๆหลายๆเนี่ยเนาะจ้ะพี่น้องจ้า มีแฮงส่วงวะวะค่ะ ทั้งเผ็ดทั้งเปรี้ยว จักหอมบ่หอมค่ะพี่น้องคะ แมงวันตอมดีดีค่ะ แซ่บคักค่ะ มาเด้อจ้ะพี่น้องจ้า ส่วงๆ กับเล็กค่ะ ปลาแดกนัวคักอีหลีค่ะพี่น้องค่ะ ถึงใจคัก จ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้ยำหมากม่วงเนาะค่ะ เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้แสงเบิดละค่ะพี่น้องค่ะ ฟ้าวกินฟ้าวแลงนำแสงอีกเด้ ทางนี้ก็ได้ ผู้ใดมักคลิปนี้เนาะค่ะ เล็กก็ฝากแหน่เด้อค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้เล็กแหน่เด้อจ้าพี่น้องจ้า มื้อนี้เนาะค่ะ เล็กสิได้ลาพี่ลาน้องไปก่อนจ้า พ้อกันใหม่คลิปหน้าค่ะพี่น้องค่ะ มื้อนี้สวัสดีค่ะ